วิธีดูแลรถยนต์ให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง สำหรับรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานมาสักระยะหนึ่ง ปัญหาที่พบบ่อยที่สุดคือรถกินน้ำมันค่ะ หลักๆ คือหัวฉีดสกปรกค่ะ จะส่งผลให้ระบบเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ หัวฉีดเกิดเขม่าก่อให้เกิดการอุดตัน ซึ่งเป็นสาเหตุให้รถกินน้ำมันค่ะ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งมีบริการล้างหัวฉีด 2 แบบ แบบแรกคือการล้างหัวฉีดแบบเต็มระบบค่ะ คือการถอดหัวฉีดออกมาจากเครื่องยนต์นำมาล้างทำความสะอาด เทสทดสอบ เมื่อพบปัญหานะคะ ก็ทำการเปลี่ยนปลายหัวฉีด และชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆ หรือการแก้ไขตามอาการค่ะ แบบที่ 2 ค่ะ คือการล้างหัวฉีดแบบประหยัด คือการล้างหัวฉีดแบบตรง เริ่มต้นที่ 1,500 บาท เป็นการล้างทำความสะอาดหัวฉีดและปั๊มโดยตรง ไม่ต้องถอดให้เสียเวลา การล้างหัวฉีดแบบตรงจะช่วยชะล้างเขม่าที่ก่อให้เกิดการอุดตันที่หัวฉีดทำให้การฉีดจ่ายสมบูรณ์ และยังช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยค่ะ หลังการซ่อมบำรุงเรามีบริการตรวจเช็คความสมบูรณ์ของระบบเครื่องยนต์ด้วยเครื่องมือเฉพาะทางที่ทันสมัย และทดสอบขับภาคสนามก่อนส่งมอบรถให้กับท่านสมาชิกค่ะ